เห็ดไข่ค่ะ ซ้อนกันอยู่ค่ะพี่น้อง สองดอก เห็ดไข่ค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ เห็ดไข่ค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ มื้อนี้มาพ้อกันกับเย็นในเสาร์วันที่ 24 กรกฎาคม 65 นะคะ พาพี่น้องเข้าป่าหาเห็ดคือเก่าล่ะค่ะ มื้อนี้เฮาสิได้หลายปานใดนะคะ ไปลุ้นและติดตามกันเด้อค่ะ แต่ก่อนอื่นก็ขอฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้เย็นแหน่เด้อค่ะ ไปกันค่ะพี่น้อง เฮาไปหาเห็ดกันค่ะ ดอกแรกเฮาก็พ้อแล้วนะคะ เป็นเห็ดดอกไคค่ะ นี่มีฮอยคนเตะ มีอยู่ที่เดียวค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ตัวมันอยู่ในบนหกหกค่ะพี่น้อง เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ งามงามค่ะ มื้อนี้เห็ดอยากห่างแน่นะคะ พี่น้อง คนหลายค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดหน้าแหล่ค่ะ ได้อยู่ค่ะ ดอกมันยังแข็งอยู่ เห็ดหน้าค่ะ ใกล้ได้แกงแล้วค่ะพี่น้อง ไปกันต่อค่ะ เห็ดกอแดงค่ะ เห็ดกอค่ะ เห็ดไข่ค่ะ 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 ซ้อนกันอยู่ค่ะพี่น้อง สองดอก เห็ดไข่ค่ะ เห็ดไข่ค่ะ เห็ดแดงค่ะ นี่ก็เป็นผลงานของเฮามื้อนี้นะคะ เห็ดบ่หลายค่ะพี่น้อง มันอยากวายแล้ว คนหลายกว่าเห็ดนะคะพี่น้อง เบิ่ง อันนี้ก็เป็นกะต่าของแซ่บอีหลีแชนแนลค่ะ ได้ส่ำนี้ล่ะค่ะมื้อนี้ สำหรับคลิปนี้เย็นก็ขอตัวก่อนนะคะพี่น้อง ฝากพี่น้องกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนะคะ ขอบคุณที่รับชมค่ะ